อ้าว สวัสดีครับ วันนี้คามิวมากินอะไรลูก ขนม ขนมปัง ร้อนนะ <laughs> อ่ะ
อื้อฮือ
ว้าย
ร้อนจริงๆท่านผู้ชม มันร้อนจริงๆกรอบมากเลย
ร้อนไหม ไม่ร้อนอร่อยไหม
เนี่ย
อร่อยอ่ะ
ตอนหลังฉันมีเทคนิคนะสั่งแบบเนี้ย
อร่อยจริงๆละ
จะได้ไม่ต้องมาแย่งเปิดยังไงก็ดูก็ไม่รู้แล้วกูก็อยากกินน้ำตาลนี่ก็ไม่อยากกินแล้วกูก็ได้ช้อนไม่น้ำตาลอีนี่ก็ได้น้ำตาลตลอด
โอ้ย อร่อยจังเลย อ่ะเอาละอ่ะ
อืม
เมื่อกี้คาเมลกินอะไรไปลูก
อร่อยมากเลยอะ
ซูอะไร ซูการ์ดเหรอ
อาชนกิ้ง
อ่ะชนเก้งอ่ะชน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 
อื้อฮือ
อ่ะชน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 
<chuckles> จนปาก
อ่ะดึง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 อ่ะอ้วนอ่ะ
ถ้าสั่งรีบสั่งนะคนยังไม่เยอะ
อ่ะอ้วนอ่ะ ครับ
ร้อนร้อน
ระวังเว้ยร้อนนะเว้ย ไง นะ
อร่อยไหม
เด็ดว่ะ
อร่อยไหม อร่อยนะ ร้อนไหม
คนเยอะๆมันก็อยากมานะแต่มันไม่ได้